ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพีโน่พาเพลินนะครับ ก็วันนี้ แล้วก็
มองกล้องด้วยสิคะ
วันนี้ จากที่ผมไปทำนามานะครับ ตรงนั้น
อ่า
วันนี้ อี พี วันนี้เราจะมาทำสวนแปลงผักใส่ไข่ให้หมดนะครับ
เอาสวนแพงผักใส่ไข่ นี่เลยค่ะ อันนี้คือต้นชะอมนะคะ พีโน่กำลังใส่ไข่นะคะ ซึ่งถ้าถ้าเผื่อว่ามันโตกว่านี้นะคะ เราเอาไปกินได้เลยค่ะชะอมทอดไข่ เพราะว่าใส่ไข่ไว้แล้ว
ผมเป็นคนชอบกินชะอมมากเลยนะครับ
อืม มันก็เลยปลูกชะอมกินเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่าลงไปข้างล่างขนาดนั้นนะคะ มันจะตกน้ำนะคะ
ดูพ่อ พ่อใช้ไม่เป็น
<laughs> พอใช้เป็นอยู่
แต่แต่พ่อ
อันนี้คือต้นพริกของเรานะคะ และวันนี้ก็เป็นกะเพรานะคะ อันนี้คือในส่วนของต้นหอมนะคะ ต้นหอมค่ะ ตอนนี้พี่นุกกำลังเอาเปลือกไข่ไปใส่ในต้นชะอมนะคะ อันนี้โหระพาแม่ก็ไม่รู้ว่า มันจะรอดไหม เพราะว่าสงสัยมันโดนน้ำเยอะ เราเวลาเรากินไข่นะคะ เราก็จะเก็บเปลือกไข่เอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะมาใส่
แต่ลักกี้ชอบยุ่งอะเนาะ
ต้น เอาเสียมให้พ่อหน่อยค่ะ
เสียงดัง
รู้จักเสียมไหมคะ
รู้จักครับ
อ่า ไปเลย เอาเสียมมาเร็ว โอ้โห ดีนะ ไม่เหยียบต้นไม้ของแม่ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ ค้างปลูก ปลูกอะไรนะ ปลูกบวบกับปลูก ถั่วพลู อืม นี่นะคะ ป๊าป๊าก็ได้ทำการขุดหลุมให้เราแล้ว อุปกรณ์อันนี้ชื่อว่าอะไรคะ
สว่านเจาะดิน
สว่านเจาะดินนะคะ เราซื้อ มาลองดู ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้จะทำเสาใช่ไหมคะ
มันก็ ทำเสาแต่มันสู้อันนี้ไม่ได้
สู้อะไรคะป๊าป๊า
สู้รากไม้
อ๋อ มันรากไม้มันเยอะนะคะ โอเค ตรงนี้เราก็จะทำค้างไม้เลื้อยนะคะ ที่เราจะปลูกบวบกับถั่วพลูนะ เรามี เมล็ดพันธุ์แล้วตอนนี้ เราก็จะมาเจอต้นพยุงต้นเล็กๆเต็มเลยนะ ในสวนเรา ตอนนี้พีโน่ทำอะไรคะ พีโน่ทำไปถึงไหนแล้วคะ
มันไม่พอ
มันไม่พอเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไร
ขนาด ขนาดผมเอามาห้าร้อย
ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่พอก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือชะอมของพีโน่นะคะ พีโน่ปลูกเอง
เลือดเกือบออกอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ มันแทงมือเหรอ
ใช่เริ่ม โอ้ มาถึงต้นนี้แล้ว นี่มีหอยด้วยแม่จ๋าเนาะเอาใส่ต้นนี้เลยนะ
อืม ค่ะ รากไม้เยอะมาก
มันอยู่กับต้นไม้ไง
ทุกคนครับก็คือผมไปถึงต้นนู้นแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปในโซนป่าผีปลอกกัน โอเคนะ ป่าผีปลอกเราไปเอา
เข้าไปทำไมคะ โซนป่าผีปลอกเรายังไม่ได้ปลูกอะไร
ตรงนั้นน่ะแม่ ตรงที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆที่แม่ปลูกต้นแดง
อ๋อ ไม่ไม่ไม่อันนั้นไม่ต้องเอาไปใส่ค่ะบอนยักษ์มันไม่ชอบค่ะ
บอนยักษ์นู่นเอาไปใส่แล้วดื้อตรงนั้น
ช่างมันไม่เป็นไร
บอนเขียว